ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
เราไม่ว่า ไปไม่ทันเพื่อน
ลุงจิมรีบเลย กลัวกลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทันเกี่ยวข้าว
กลัวไม่ทันเกี่ยวข้าว
ไปไหมล่ะ
ลุงจิมมี่ไปหอดเกี่ยวเขาน้องเขาอยู่บ่
ไปไปไป
เกี่ยวแม่ผมก็สร้างภาพก็ก็แก๊กไป
<laughs>
เนาะพ่อ เรา
เมื่อคืนนี่เขาเพิ่ง
พ่อพ่อ
เขากินข้าว
สี่โมงแรง
ขอคำคมหน่อยเราช่วยด้วยใจ
เออ
อ่า <laughs> เราช่วยด้วยใจ
เอาใจช่วย
เราเอาใจช่วย
นี่คำคมอยู่นี่
ลุงลุงลุงจิมบอกว่า อะไรนะ เราช่วยด้วยใจอันนี้
ช่วยด้วยใจ
เราเอาใจช่วย
เมื่อวานผมก็ไปซื้อข้าวช่วยภาษาห้าร้อย
อ
เออ
กระสอบหืนึ่งนั่น
ม
อืม
ป้าแตนว่าวันนี้เอารถเกี่ยว
เราเกี่ยวแต่เราต้องไปเกี่ยวช่วยภาษาไปไปป้าออน
อ๋อ
ของป้าออนมีอยู่สิบสี่ไร่
ทำไมป้าออนไม่เอารถเกี่ยวอ่ะ
ไม่เพื่อนว่าถ้าเกี่ยวนี่มันจะเอาหินขึ้นมาแล้วเวลากินมันจะ
โอ้
แม่
เออเออ
ต้องเกี่ยวด้วยมือ
หน้าหน้าหน้าเขา
บ้านแถวนั้นเป็น
โอ้หน้ากิน
เป็นหินแมน
ลูกรัง
เฮหน้า
หน้า
นา
กินเฮ
หินแห่
แถวนั้นเป็นลูก
แกแจ
เกี่ยวไหมล่ะ
บรรจงมากข้าวก็สวยสวยพ่อ
เออเออ
เออ
อืม
สูงสูงท่วมหัวพ่อน่ะ
แมน
อืมอืม
อืมเข้าเข้าปะอ่อนบ่
ถ้าหาถ้าหาไม่ล้ม
เกี่ยวสองครั้งนี่ พายเซต้องไปวางก่อนอ่ะหนัก
เออ
โอ้นั่นแล้วเข้าเททงเขา
ของเพื่อนน่ะไปดูในคลิปเหมือนหลายๆคนเขาถ่ายไว้
ใช่
เห็นอยู่
เข้าเททงเขาเป็นขึ้นนั้นล่ะ
นี่
ตอนนี้ยายอุ่นอยากได้พันด้วยผมว่า
ยายสม
บ่จะได้ผ้าน้ำขาวบ่
เออ
เดี๋ยวผมจะเอามาทดสอบดู
เอ้า หอไปหยังบานนี่
ฮะ
ฮะ
อันนี้สิเอาไปให้เพิ่นเพลเฮาก็
โอ้ เอาไปเพ่น
มันมันขึ้นรถมันสิหอม
โอ้ห้องกระเพ่นก่อน
อ๋อ
มันมันขึ้นรถมันสิหอมเออ
อ๋อคืนรถมันสีหอม
ได้ละจ้า
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากด้วยนะคะกดไลค์
ก็เลย ก็เลยแบ่งออก
อันยังพอเลยจะเที่ย
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
อืม ทุกคนก็เตรียมเตรียมของนะคะ
ให้ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ย่ามห้องสิบ่ใส่นะ ย่ามห้องสิบ่ใส่นะเห็นแต่
มืดอันนั้นก็มืดไปหาเงี้ยงลงไม่ข้าวข้าวกัน
อันนั้นเกี่ยวแล้วเราบอกของเจ้า
เออแล้วแล้วเมื่อคืนเกี่ยวกับคืน เขาลงมาน่ะแต่สี่โมงแต่สี่โมงแรงแต่สี่โมงแรงผัดลงมาผัดข้าขี้ตมแน่เพนเลยแน่เอ็ดฮันเอ็ดนี่แน่แล้วเพื่อเลยเกี่ยวได้
อืม อ๋อ
เกี่ยวไปแล้วก็ได้พักเกี่ยวไปก็ได้พักได้มันขี้ตมเฮอนั้นเฮอนี้มันได้ลงแล้วนะ ดึกบัดนี้
ไม่เดียวอยู่เลย
คนสวยใจดำ
หา
มันไม่ใจ
<laughs> นี่ย่าอาชีก็รีบไปตากข้าว
พ่อครับ เรื่องเนี่ยตัวพ่อได้อยู่เลย
ย่าอาชีไปตากรีบรีบ
เออได้นะอยู่ดอกแล้วลงมาหยิบเนียงอยู่แต่ผู้อันเนียงอยู่แต่เราจะว่าหนูกัดแล้วก็มีจับ
ของค่อยก็คือว่านั่นละอัน
เออ
เกี่ยวข้าวแล้วตากข้าวแล้วก็อันทิมได้แหยงกะ
มันสิไปกัดแต่แง่งน่ะบ่โอ้มันสิไปกัด
วันนี้เราจะไป
เออ เราจะไปทำบุญกัน
ทำบุญกฐินเนาะแม่
เออ
ไปทำบุญกฐิน
เอากันไปเสริม
เอากันไปเสริม กับบ้าน บ้านห้วยยางเนาะบ้านห้วยยาง
อืม ครูบาเล่
นี่เราก็จะไปด้วย รถน้องฝน เดี๋ยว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  จานเสือมีกุมมือ
เอาเขานี่ไปนั่นเหรอวะ
จะเอาไว้ในทางในเอาไว้ข้างใน
แม่บอกสนเอาเขานี่ไปนั่นเหรอวะไปตั้ง
อ๋อเออเออ
เออ
เอาคืออัดเลยค่ะ
ไว้ข้างในเนาะ
ค่ะนี่ เราก็จะเดินทางกำลังเดินทางไปกับนี่ โอ้ย อะไรคะนี่ พวกคุณมีอยู่ไหนคะ
กำลังจะเมารถค่ะ
กำลังเดินทางไปกับเอ่อตระกูลพวกคุณมีนะคะ ไม่ใช่ตระกูลสิ เออเศษหนึ่งของพวกคุณมี
เจ็ดหนึ่งส่วนสาม
เศษเศษหนึ่งส่วนสามเศษเศษหนึ่ง
ส่วนสี่ตัวเนาะ
ไอ้ส่วน
ส่วนสี่ของพวกคุณมีนะคะ เรากำลังจะเดินทาง
ไปทำบุญกัน
นี่ ไปทำบุญกันค่ะวันนี้
เจ้าเกษตรหนึ่งส่วนสามของสุขภัณฑ์ด้วยกัน
เศษหนึ่งส่วนสามของสุขภัณฑ์
เออ สุขภาพหน่อยแอแอ
ลาโพมาหลายได้เท่ากันนี่นะ
โอ้ลาโพ่หลายลาโพ่หลาย
เอาเอามาแกม
โอ้นี่กะลาโพ่
เอามาแกมเขา
นี่นี่กะลาโพ่นี่กะลาโพ่ปาดอาศัยเข้ามาแกมเขาเฮาเฮาคือเป็นคนจังสี่มาแกมเขา เขาสิบ่ให้เฮานางถ่ายบ่เหรอ
เราเป็น เราเป็นคนมีเครดิต
เราเป็นคนมีเครดิตเหมือนกัน
อ่า
เขาจะให้เฮาอัน อันอัน
จ้ะเขาจะให้เขามานำ
อันนั้น ให้โตเศษขึ้นน้ำเนาะ
อ่า
โตเศษอันนี้ เราจะไปถวายกัน
ที่แท้แหละแลน้ำเกาน้ำก้นเขาเกือบตาย
โอ้ยฝ่าวว่าสันไปหยอดน้ำกรดตั้งแต่ตีหาพุ่นย่านจะบ่ได้ได้ไปน้ำเขา
อืม
อ่าไปหยอดน้ำกรดแล้วก็มากับเพื่อสิรีดผารีดหนึ่งเขาเฮ็ดแนวกินไว้ให้ผัว
เจ้าก็ได้รีดผา
ฮะถามหยับไว้เนาะ
เอาข่อยก็บ่ได้รีด
เสือเอาบุญเสือเอาบุญเสือเอาบุญ
สุด
เสือ
สุดเอาบน
เอิงหงได้ไปเอาบุญเธอหนึ่งบ่
เออ สุดเอาบุญเฮิงๆได้ไปเอาบุญเธอนึง แบบ เออโบโบโบเฮิงเฮิงแล้วไปน้ำลุงอยู่เรื่อยอยู่
บ่ได้ งั้นเฮาก็งวดก่อนเฮาก็ไปบ้านกุมะฮงเด้
เออเฮาไปเฮ็ดกฐินบ้านกุดมะฮุ่งถ้าอยากไปอีกเนาะม่วน
นั่นแหละ
อืม
เออม่วนแน่เนาะ
มันจับฉลากได้
จะ
เออ
เว้าความพอดีเป็นตาได้บุญเด้
สลักได้
เนาะ
เออ
อัน
อันเมื่อนั้น
ข่อยบ่คิดเด้ข่อยตื่นเต้นได้แม่อันมื้อนั่นน่ะข่อยว่าข่อยสิได้ศาสตร์ข่อยตั้งใจขึ้นไปเอาศาสตร์ข่อยว่าใกล้แล้วละว่าเบิ่งสิ
เออ
เบิด
เมื่อสิไปเอาศาสตร์
เบิดแล้วต้องได้แน่นอน
เออข่อยว่าเขา
กันยังบ่พากันได้จักคน
ข่อยว่าเขาเฮว่าหมู่ข่อยได้ศาสตร์เพราะว่าถ้าสิตั้งใจว่าเอาศาสตร์เอาศาสตร์น่ะนะ
ใจ ใจแบบว่าจะไปเอาศาสตร์ไปเด้
ใจเพิ่นว่าไปเอาศาสตร์นึกว่าเขาเฮได้แล้วศาสตร์น่ะนะ
เขานึกว่าดีใจน้ำเฮาเขาได้สาร
เออบัดบัดตานี้บ่แม่นเขาหรอว่าเฮาได้เงินพันเอา
โชคดีด้วยความตะลึง
เอาเฮเทื่อหนึ่งแล้วก็ยังบ่แล้ว มาเฮเทื่อสอง
เอาขอยก็ว่าขอยใช้ศาสตร์ข่อย
เออข้อยก็ไปถามหาศาสตร์ข่อยอยู่ไสข่อยข่อยว่ามันข่อยได้ศาสตร์
เขา เจ้าได้เงินแล้วสิ
อัน อันแตกแล้วแตกแล้วเขาจะว่า เพราะว่า ข่อยไปจับสลากเขาว่าสิเอาศาสตร์นั่น ไม่ข่อยเบิดหลายร้อยอยู่ได้มือนั่นน่ะ
เออ
เออ
ของข่อยเบิดสาม
ข่อยเบิดกลัวเจ้าอยู่
แต่ว่า แต่ว่าได้เงินน่ะก็แตกบุญแน่นอนตอนเขาเจ้าหุ้มหุ้มเมา
เขาเจ้าถ่าเดี๋ยวเหลือสองพันสุดท้าย
เออ
อืม
วนไปวนมาอยู่วน
เออ
เออ
อยู่หั่นน่ะ
ไปไปเฮาว่าเฮาขึ้นไปอันจับสลากเอาศาสตร์เถอะหมอนเท่าใดแล้วมือนั่นหมอนจน
เต็มรถ
เต็มรถล้น
อาจอยโทรมาได้มื้อนั้นโอ้เขาโทรไปแล้วว่าเขาได้เงินติว่าซั่นว่าแม่นแล้วเนาะซั่น
อืม
ข่อยให้น้าไพ่ไว้ทำบุญต่อ ว่าเขาก็ลุ่นเบิดมือ ลุ่นตั้งแต่เช้าๆพุ่นเนาะ ลุ่นตั้งแต่เช้าๆพุ่นว่าอัน
มันมาได้มาแตกมาแตกบ่าย
เสียวเสียวเงินพันนั่นติ
เออว่าเขาสิเอาเงินพันมาแตกมาแตกสองอันพี่น้อง
สอง บ่ายสอง
มาแตกบ่ายสอง ข่อยเราดีใจข่อยว่าไสศาสตร์ข่อยข่อยว่า
เออ
ข่อยจนที่แรกก็ข่อยก็บ่จนบ่ตั้งกล้องหมดแล้วเนาะ ข่อยคิดว่าข่อยสิไปเอาศาสตร์แล้วข่อยก็เมื่อใกล้แล้วล่ะข่อยว่า อัน
เป็นสารอยู่หันเจ้าสับอัน
เห็นศาสตร์สองสามอันหมอนก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะเป็นของเฮาแน่นอนบาดนี้ศาสตร์ว่าซั่น
มันยังบ่ได้จักคน
เออบ่เทื่อนี่จับสลากกัน มึงเด้อคันบ่ได้เงินพันน่ะได้หมอนคือเก่า
เอาอันข่อยเว้าอยู่
ได้หมอนได้หมวก
ข่อยเว้าอยู่ได้ข่อยอยากได้ศาสตร์บ่ใช่แดง เออเออเฮาจังสิไปเว้าให้ว่าซั่น เพิ่นก็เพิ่นก็ขึ้นไปเว้าด้วยกันก็ได้ศาสตร์มานั่นล่ะ
ได้แต่หัวกับกระคู่
เออ
ได้สองรอบมั้งกระคู่ ก็เลยให้อุไร
ข่อยได้อีหยังแน่วะ
อุไรเลย หอบสาดมาให้พื้นหนึงเอาเอาเอาข่อยเอาสาดให้เจ้าปะนะ
ได้หมวกได้หมอน
ได้หมวกได้ได้หมอนได้ ได้เงินได้ ได้อีหยังวะ
ได้แก้วหน้าว่าข่อย
อุ้ยครบเซตเลยเด้อุปกรณ์หาอยู่หากินมีทั้งเงินทั้งทองพร้อมเด้
ข่อยได้อันนั้นเด้ข่อย
ข่อยยังบ่ทันได้ทาแป้ง
ข่อยได้ออมสินกับผ้าเช็ดหน้า
ฮะ
ยังบ่ทันได้ทาแป้ง
เอาตัวคือบ่ทา
ข่อยลืม
เฮาบ่ได้เอาแป้งมาเด้อทาเทื่อเดียวอยู่เงินจบ เออ
น่าก็บ่ได้ลูก
อืม
กระป๋องอยู่ตารางเลยหั่น
นี่นี่นี่
เบ้ย
บ่ได้นะ
นี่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  อันนั้นมันเจลทามือข่อย
เจ็บซ่ายังไงอย่างเนี้ย
อ๋อ
มันมีตัวนี้ก็ยก
อย่าฝ่าวเถอะเฮ้ยลงรถจังท่า
สิไงในรถเขา
อันสิไงในรถ
มันสิไล่รถกลางทาง
แม่นดอกมันสิเมาแป้ง จังขสันสิท่าอยู่เฮือนแล้วก็แล้วบ่
อืม
อันท่าแป้งนี่ออกจากเฮือนแล้วก็ กุลาท่าอีกเทื่อนึงอาบน้ำยามมื้อแลง
หนาวอยู่บ่
อ้าวพ่อน่ะก็ธรรมดาอยู่บ่บ่ปานใดบ่หนาวปานใด
คันเฮาอาบน้ำแล้วบ่ค่อยหนาว
ข่อยคือเย็นมือเลย
ฮะ
ไอ้ฝนอาบแต่เช้าเนาะ
นั่นนี่แหละคนโสดมันขี่หนาว
โอ้ยโอ้ย
วลมแล้วก็ต้องห่มผ้า
เอ้ยแมนแมนแมนตัวเนาะแต่ใจกะห่มผ้าเบิ่งน้ำฝนก็ห่มผ้า
เออ เออ เออ
เอาก็โฉด
โอ้ย
คนโฉด
คนโฉดคนโฉด บ่บ่โสดก็หนาวอยู่เด้อ เออห่มผ้าสองพื้นสามพื้นพุ่นเด้อ
เมื่อคืนข่อยหอนเนี่ยเมื่อคืน ข่อยไปได้อาบน้ำ
ฮะ ว้า
ข่อยฟ้าว่าอาบมาเช้ามาเช้า
อันอันผู้นอนจงงองก็บ่ได้อาบเด้ออยู่เทิงเฮือน
อืมอยู่เทิงเฮือน
เออ
เพิ่นลงมาอยู่ดิ
มัน มันตั้งนาฬิกาปลุกไว้แต่หกโมงแรก
เพิ่นอาบบ่บุ
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ถึงเตางอยแล้ว เตางอย
แม่เฒ่าใจไปอาบน้ำแม่ไปแม่เราคอยจังสิอาบน้ำมานะ
อืมมันลีลาเด้อลูกชายข่อยนะ
เขาอาบแล้วเด้ อเออมื้อเช้านี้
มันตั้งนาฬิกาปลุกหกโมงนี่มันตั้งให้ยังโบ
อุ้ย มันอันมันลีลาเด้อ
นอนพัก
อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไปเจอกันอีกทีที่วัดค่ะ สำหรับคลิปนี้
แปดนาที
อ้าวก็ยังไม่ครบ
บ๊ายบาย